สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ ไฟหรี่ค่ะ นะคะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี นะคะ ไฟต่ำค่ะ projector ทางร้านทุกตัวเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะคะ ไฟสูงค่ะ ไฟค่ะ ชมแสงหน้าตัวรถนะคะ ค่ะ ไฟสูงค่ะ ไฟค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ไปค่ะ แสงสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ ไฟเดิมลูกค้านะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ ไม่สว่างนะคะ แล้วก็แยงตาด้วยนะคะ ลูกค้าได้เลือกนะคะ เข้ามาติดตั้งนะคะ ชุด projector นะคะ Bi-VOX สามจุดหนึ่ง พร้อมบลาด Quick Start นะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ